คลิปที่2นะคะ เริ่มต้นด้วยชิ้นนี้ค่ะ ก็เป็นคอสปริงนะคะ 4ชิ้นนี้นะคะ เป็นสวมนิ้วค่ะ สวมนิ้วมือสองนะคะ ชิ้นนี้บนฐานใส พวงกุญแจนะคะ ใหม่นะคะ ชิ้นนี้เป็นอะคริลิก ชิ้นนี้เป็นเหล็กใหญ่เลยอะ เหมือนกันเป็นเหล็กนะคะ สแตปนะคะมีอยู่4ชิ้นใหม่ค่ะ ชิ้นนี้ เป็นมือสองนะคะ แต่ว่าสภาพดี เป็นฐานหมากรุกนะคะ ปิกาจูชิ้นนี้นี่เป็นอะคริลิกค่ะ เดี๋ยววางไว้คู่กัน 3ชิ้นนี้นะคะ เข็มกลัดแต่ว่ามีความเก่านะคะ คือมีรอยเปื้อนก็คือขอขายไปในสภาพนี้เลย มีความเก่า 2ชิ้นนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจ น่าจะเป็นปากกา ใหม่ค่ะ อันนี้ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นไม่รู้อะ แล้วก็อันนี้นะคะพวงกุญแจค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นกระเป๋าแต่ว่าไม่มีสายสะพาย ก็ขอขายไปอย่างนี้เลย กระเป๋าค่ะ กระเป๋าทรงยาว ซิป ผ้านะคะ ชิ้นนี้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้ค่ะบนเปียโน ชิ้นนี้ก็ ตัวไหนเอ่ย นี่นะคะ ลายริมนี้ แล้วก็พวงกุญแจ กล่องนี้นะคะ เป็นใหม่ค่ะ ก็ ที่เหลือเป็นพวงกุญแจในแพ็ค ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ อุ้ยขออภัยค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นพินค่ะ พินที่แบบคอเขายาวมาก ต้องเอามาต่อกัน2ชิ้น นี่ มีความน่ารัก ก็จบแล้วนะคะสำหรับโปเกมอนวันนี้ สวัสดีค่ะ